ต้องให้ก้อนเงินกินก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ครับก้อนทองเนี่ย โตกว่าก้อนเงินเยอะเลยนะครับ อ้าวไปกัดขาน้องครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม Chon Garden Nature นะครับ นี่อยู่กับก้อนทองนะครับเนี่ยก้อนทอง อันนู้นก้อนเงินนะครับผม ก็วันนี้อากาศร้อนมากนะครับ ก้อนเงินก้อนทองเนี่ยตัวร้อนนะครับ แล้วก็มีการเล่นอึนะครับ เพื่อ ลดอุณหภูมินะครับ ของตัวเองนะครับ เมื่อเขาอึมาได้ ระยะหนึ่งนะครับ อึก็จะ มีความเย็นนะครับสะสม แล้วเขาก็จะไปนอนคุกอึเขานะครับ เพื่อลดอุณหภูมิในร่างกายนะครับ ก้อนเงินนะเมื่อกี้เนี่ยครับ ตอนหยิบออกมาเนี่ยเต็มเลยนะครับ แต่พอหยิบปุ๊บเอามาวางนั้นร่วงไปแล้วนะครับ หลุดร่วงไปแล้ว ไปลงน้ำกันดีกว่า ชึบ อย่าไปใกล้ๆหน่อย นี่การแช่น้ำนะครับ เพื่อลดอุณหภูมิเขานะครับ เพราะว่าตัวเขาร้อนมากเลยนะครับ ตัวร้อน อากาศร้อน ตัวร้อนนะครับ ตัวร้อนก็ จะเล่นน้ำลายนะครับ เมื่อกี้มาเนี่ยก็มีแบบ คราบน้ำลายที่ปากนะครับ เล่นน้ำลาย อ้าว ใครอึ ใครฉี่นะ โอ้ ใครฉี่นะ น่าจะเป็นก้อนทองนะครับ ฉี่ นี่ก็พาเขามาแช่น้ำนะครับ ในเวลาเย็นเช่นเคยนะครับ ก็เพื่อให้เขาสบายตัวนะครับ ล้างสิ่งสกปรกตามเล็บตามใต้ท้องของเขานะครับ มันจะค่อยๆหลุดมาเองนะครับ เห็นไหม เริ่มมีแบบเศษดำๆหลุดออกมาเป็นชิ้นๆนะครับ นั่นคือแบบว่า เศษอึเขาบ้างนะครับ แล้วก็เศษอาหารที่เขาเหยียบนะครับ ที่ติดตามร่องเล็บ ตามหนังผิวหนังนะครับ ใต้กระดองอะไรเงี้ยครับ จะเริ่มร่วงแล้วฮะ เห็นไหม ตอนนี้ก็พามาลง ตู้ไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับก้อนเงินนะครับ ส่วนก้อนทองอยู่ตรงนู้นครับ ก้อนเงินครับต้องให้ก้อนเงินกินก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ครับก้อนทองเนี่ย โตกว่าก้อนเงินเยอะเลยนะครับ ไปกัดขาน้องครับ เพราะว่าเนี่ยก้อนทองเนี่ยแย่งกินหมดนะครับ มีการถีบครับผม ก้อนทองเนี่ยแย่งน้องกินนะครับ บางทีก็จะขึ้นไปบังน้องนะครับน้องก็จะไม่ได้กินนะครับบางที น้องกินแบบ ไป2เม็ดอะไรเงี้ยก้อนทองซัดไป10แล้วครับ มันก็เลยต้องปล่อยก้อนทองไอ้ก้อนเงินก่อนนะครับให้ก้อนเงินได้กินนะครับ ให้ก้อนทองรอ แป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้คือการแย่งกันกินนะครับ ก็กินนะครับกินอาหารดีนะตอนเย็น ก็ถือว่า อากาศร้อนก็ยังกินนะครับ ช่วงนี้ก็จะ ห่างๆเรื่องหวัดได้หน่อยนะครับ เพราะว่าฝนทิ้งช่วงไปแล้วนะครับ ก็จะร้อนๆแล้งๆนะครับ ก็จะเหมาะกับ สองก้อนเงินก้อนทองมากนะครับเป็นเต่าที่ชอบ อากาศแห้งนะครับ แล้วก็ชอบแบบว่า อุณหภูมิร้อนๆหน่อยนะครับ เขาก็จะ กระปรี้กระเปร่านะครับในการกินนะครับ วันไหนที่ฝนตกนะครับ น้องเนี่ยจะกินอาหารน้อยครับเหลือนะครับเหลือแล้วครับแน่นอนตอนเช้าๆเนี่ยทิ้งไว้เนี่ยแบบไม่แทบไม่กินเลยครับคือแบบ มุ่งแต่จะแบบนอน นะครับแต่พออากาศร้อนๆเนี่ยเห็นไหม ปักหลักกินนะครับทิ้งตัวกินเลยครับผมก้อนทอง ขานี่ไม่ยืนแล้วครับนอนกินเลย ก้อนเงินยังมีแบบใช้ขาทรงตัวบ้าง แต่ก้อนทองนี่คือแบบ เห็นไหมทิ้งตัวนอนกินเลยครับผม ก็มีคนถามผมนะครับว่า ยังไงอะ ให้น้องกินอาหารกี่เม็ดนะครับเช้ากี่เม็ดเย็นกี่เม็ด ตอบตรงนี้นะครับคือไม่ได้จำกัดนะครับผมให้เป็นช้อนนะครับ เย็นเนี่ยจะให้ช้อน1ช้อนเต็มๆนะครับ สำหรับ เม็ดสีเขียวสูตรกระบองเพชรผสมหญ้านะครับ ก็จะให้1ช้อนเต็มๆส่วนเม็ดสีเนี่ยที่เป็นแครอทองุ่นแล้วก็กล้วยเนี่ย ก็จะให้กินแค่ ครึ่งช้อน นะครับ ช้อนแกงเนี่ยครึ่งช้อนนะผสมไปเลยนะครับ ส่วนตอนเช้าเนี่ย ตอนเช้าจะให้แบบว่า 2 ช้อนนะครับสำหรับเม็ดสีเขียว 2 ช้อนแกงนะครับ แล้วก็เม็ดสีเนี่ย ก็จะให้ 1 ช้อนแกงนะครับ คือตอนเช้าเนี่ยคือเราไม่อยู่ไง เราไปทำงานนะครับ เราไม่ได้อยู่กับเขาทั้งวันนะครับ ก็จะให้ไว้เผื่อไว้เลยนะครับ ตอนที่เราให้เนี่ยก็จะกินประมาณนี้ครับ กิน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  แต่ไม่หมดแน่นอนครับ เขาก็จะไปนอนนะครับ หรือไม่ก็ไป เขาเรียกอะไรนะ ไปกกไฟนะครับ เพื่อปรับอุณหภูมินะครับ ในตอนเช้าเนี่ย แล้วก็จะไปนอนนะครับ วนอยู่เนี้ย แล้วเขาก็จะเที่ยวมากินทั้งวันนะครับ จนหมด ส่วนตอนเย็นเนี่ย คือเขาไม่มากินนะครับ หลังจากกินเนี่ย คือกิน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 ปุ๊บ ก็จะ นอนแล้วนะครับ เขาจะไม่แบบ เที่ยวเดินออกมาเดินออกมาไม่มีแล้วนะครับ คือเข้าปุ๊บคือนอนเลยนะครับ เราก็จะปิดไฟให้เขานะครับ ให้เขาได้พักผ่อน เอ้ย ก้อนทองเป็นไรนะ ยกขายึกยักยึกยัก ดูแบบนี้คือเหมือนตัวเท่ากันนะครับ แต่กับ ก้อนเงินเนี่ย ตัวที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย จะตัวเล็กกว่านะครับ ก้อนทองเนี่ยแบบโอ้ใหญ่มากตอนนี้เต็มฝ่ามือเลยครับ ก้อนเงินนี่ยังแบบไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ อายุของเขาเนี่ยสองตัวนี้ไม่ได้แบบว่า รับมาพร้อมกัน แล้วก็ไม่ได้เกิดลูกคอกเดียวกันนะครับ เป็นคนละพ่อคนละแม่นะครับ แล้วก็คนละเดือนด้วย นะครับ อายุห่างกัน1เดือนนะครับ ก้อนทองเกิดมกรานะครับ ส่วนก้อนเงินเกิดกุมภาพันธ์นะครับ ก็จะห่างกัน1เดือนกว่าๆเลยครับ มีการดันน้องครับ มีการดันน้องครับผม มีการดันน้องครับ เนี่ยครับเขาเป็นอย่างเงี้ยครับ พอเขาดันน้องบางทีน้องก็จะ นี่ครับ หนี พอหนีปุ๊บเขาก็จะกินอยู่คนเดียวนะครับ น้องก็จะแบบ กลัวพี่นะครับ แล้วก็จะเดินหนีไป เขาจึงโตกว่าน้องนะครับ ก้อนทองเนี่ย ก้อนเงินเห็นไหม พอโดนพี่ดันก็ไม่กินแล้ว กลับมากินหรือเปล่า กลับไปกินหรือเปล่า อ๋อ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ กลับไปกิน ปกติเนี่ยจะคือเดินหนีไปเลยนะครับ เราไปดูด้านบนกันบ้างดีกว่า นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับก้อนเงินก้อนทองนะครับ ไปแล้วเห็นไหม ก้อนเงินเตรียมจะไปแล้ว คือกลัวพี่นะครับ ก้อนเงินเนี่ยกลัวพี่นะครับ เพราะว่าด้วยขนาดของพี่ที่ใหญ่กว่านะครับ นี่ครับเป็นปัญหาของการเลี้ยงเต่าต่างไซส์นะครับ ผมก็ยังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดรับมาใหม่เพิ่มเนี่ยตัวเล็กนะครับ จะทันเขาไหมนะครับ เพราะว่าที่คิดอยู่เนี่ยคือจะรับมาเพิ่มอีก ตัว2ตัวนะครับสำหรับซูคาต้าเนี่ย แต่แบบดูจากแค่2ตัวเนี้ยขนาดเนี่ยห่างกันไม่มากนะครับ ห่างกันไม่มากนะ ห่างกันไม่ถึงนิ้วนะครับ แต่ ก้อนเงินเนี่ยกลัวพี่นะครับ กลัวมากนะครับ ถ้าพี่ดันทีก็เห็นไหม หงอยไปแล้วครับ ไม่กินแล้ว พี่เลยดันทีกัดทีก็ หงอยไปครับ ก้อนเงินก็ไปนู่นแล้วอ่ะมาดูก้อนทองต่อ ก้อนทองเนี่ยคือกินเก่งมากเห็นไหม ซัดบับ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  ข่มน้องเก่งด้วยครับ นะเห็นไหมเห็นไหม น้องมากินก็เริ่มมาบังมาเบียด นิสัยไม่ดีอะ ช่วงนี้ก็จะอัดก้อนเงินหน่อยนะครับ เพราะว่า จะให้ก้อนเงินกินก่อนนะครับ นะดันน้องเอาต่อขาดันน้อง ตัวเองก็กินนิสัยไม่ดีนะครับ คือตอนนี้กำลังวางแผนว่า ต้องแยกถาดอาหารนะครับ กลัวมากเลยตอนนี้ถ้าเกิดว่ารับตัวเล็กมาอีกทีเนี่ย ตัวเล็กจะ อดตาย หรือไม่โตนะครับ กลัวจะไม่โตมากกว่าตอนนี้ที่คิดนะครับ กลัวว่าโดน ก้อนทองข่มเสร็จปุ๊บพอจะกินมาเจอก้อนเงินที่ตัวใหญ่กว่าข่มไปอีก ก็ทีเนี้ยจะหนักเลยนะครับ นี่กำลังเดินสวนสนามนะครับ ไม่กล้าแม้แต่จะมองนะครับ กินเก่งไหมครับ ดูครับ เม็ดแรกยังไม่กลืนเลย เม็ดสองตามไปแล้ว จะหมดแล้วนะครับ อาหารจะหมดแล้ว กินเก่งไม่เก่งก็จะหมดแล้วครับ นี่เป็นเวลาเย็นนะครับ ไม่ใช่เวลาเช้านะ ถ้าเช้าจะไม่กินเก่งอย่างนี้นะครับ ตอนเช้า นะครับ อันนี้เป็นที่ประจำก้อนเงินนะครับ ก้อนทองอยู่กล่องนู้นนะครับ เขาจะไม่นอนสับกล่องกันนะครับ เคยเห็นก้อนเงินนะครับ เดินเข้าไปกล่องฝั่งนู้นนะครับ แป๊บหนึ่งเดินออกมานะครับ เหมือนนอนไม่หลับก็แปลกที่ ก็นะครับ เตรียมตัวเข้านอนกันแล้วครับ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ก้อนเงินก้อนทองด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจของเรานะครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย